สนับสนุนโดยลอตเตอรี่ plus ซื้อลอตเตอรี่ plus โหลดแอปนก plus
วันนี้คุณอาร์มจะมาพร้อมกับประสบการณ์ของเพื่อนนะครับ เจอเพราะจำเป็น
โอ้ย อืม ไอ้แม็ก ไอ้แม็ก
เอ้า เดฟโอ้โห โอ้ยอยู่นี่เองกูว่ารอตั้งนานเว้ยเพื่อน ไปเดี๋ยวกูพาไปหาหัวหน้า
ไปดิไป
ไปเว้ยรีบไป
อืม
ไปมึงมาช้าจังอะ
รถเยอะไง
โอ้มึงเหนื่อยปะเนี่ย
โอ้ถามได้แดดเปรี้ยงๆอย่างเงี้ยมึงอะไปไหนมาออกมาช้าชิบหายเลย
โอ้โหกูก็รอมึงตั้งนานแล้วเนี่ย
รออะไรอะ
พี่สงสัยมึงเนี่ยสงสัยเยอะเกิน
อ่ะเดี๋ยวฝากคุณดำตรวจสอบด้วยนะ
ได้ครับพี่
อืม
พี่หนึ่งครับสวัสดีครับ
อ่ะสวัสดีแม็ก
สวัสดีครับ
แล้วนี่ใครเนี่ย
อ๋ออันเนี้ยนะครับเพื่อนผมครับชื่อเดฟที่ผมเคยบอกไว้ว่าจะพามาสมัครงานที่เนี่ยครับ
อ๋อเดฟ
สวัสดีครับ
ครับ
อ๋อนี่เอกสารสมัครงานครับ
อืม
อืมเจ้าแม็กบอกพี่ไว้แล้วแหละ แล้วเรามาจากที่ไหนเนี่ย
อ๋อมาจากเพชรครับ
เพชรบูรณ์
อ๋อเพชรบุรีครับ
อ่ะตัดใหม่ด้วยครับ
อืม โอ้มาซะไกลเลย แล้วนี่เป็นคนบ้านเดียวกับเจ้าแม็กมันใช่ไหมเนี่ย
อ๋อใช่เลยครับ ตั้งแต่เด็กเลยครับ
แล้วเราทำงานด้านช่างเป็นไหม
อ๋อได้แน่นอนครับได้ทุกอย่างเลยครับ
อ่ะ เดี๋ยวไงพี่ดูตำแหน่งให้แล้วกันนะเดี๋ยวไงพี่ส่งเรื่องให้กับ
ครับ
HR เลย
อ่าครับผมพี่ขอบคุณมากครับพี่หนึ่ง
ครับ ขอบ ขอบคุณมากครับ
โอเค
เป็นไงได้ชัวร์ๆได้อยู่แล้ว ต้องให้ถึงมือเป็นไงบอกแล้วกูกว้างขวางแถวเนี้ย
ก็มาแทนมึงไง
อะไรของมึงเนี่ย เฮ้ยดีใจด้วยเว้ยได้งานแล้ว
อืม
อืม
กดดันที่หมายตอนแรก
มาก ครับ คุณดำครับสวัสดีครับ
ได้ครับ ใครวะ
โอ้โหเจ้าของโรงงานดิโอ้โห
อ๋อ เออแต่เมื่อกี้ พี่หนึ่งเขาก็ดูใจดีเนาะ
โอ้แกเป็นอย่างนี้กับทุกคนแหละมึงอ่ะสนิทกับเขาไว้เผื่อมึงมีอะไรนะเขาจะได้ช่วยงานมึงได้
เออขอบคุณมึงมากนะเว้ยที่ทำให้กูได้งานวันเนี้ย
เฮ้ยเรื่องแค่เนี้ยจิ๊บจิ๊บสิวสิวถ้ามึงมีอะไรในโรงงานเนี่ยมึงถามเลยรู้จักคนชื่อแม็กเปล่า
เดี๋ยวนะนี่มึงใหญ่จนคนแถวนี้รู้จักมึงหมดเลยเหรอ
เปล่าไม่มีใครรู้จักกูเลยแหมกูยอกเฮ้ยว่าแต่เดี๋ยวกูจะไปทำงานแล้วเนี่ยมึงจะกลับเลยเปล่า
กูน่าจะไปหาบ้านพักหรือว่าหอพักก่อนอะ
รอเออแล้วมึงไม่อยู่กับกูแล้วเหรอ
กูว่ากูให้มึงอยู่กับแฟนดีกว่ากูเกรงใจอะ
โอ้โห
กูย้ายไปอยู่คนเดียวเอง
หล่อแล้วยังเป็นคนดีอีกมีน้ำใจดีดีถ้างั้นกูก็ขอให้มึงหายได้ไวๆนะเว้ย
หาแฟน
โอ้หาห้องพักแค่ถูกแล้วอะไรของมึงเนี่ยอย่าให้มีครั้งที่สองนะเว้ย
เอ๊ะแล้วถ้ามีครั้งที่สองอะ
อย่าให้มีครั้งที่สาม โอ้โหไปเถอะไปได้แล้วเพื่อนเจอกัน
เจอกัน
หล่อยังติดตลกอีกมึงเนี่ย
え、これ何ですか？
ฮะ
え、これ何ですか？
อะ
うん。
อะไรนะคะ
え、何？
เขาถามว่าอันนี้คืออะไรนะครับ
うん。
อ๋อ อันเนี้ยเขาเรียกว่าส้มตำจ้า
เอาส้มตำปูปลาร้าที่หนึ่งครับ
うん。
ได้เลย
あー、わーい。え、すごい辛そう。
เลือกได้เลยจ้า เลือกได้เลย ลูกชิ้นจ้า เลือกได้เลยจ้า ลูกชิ้นไหมจ้า เลือกได้เลยจ้า
ขอโทษนะครับ แถวนี้พอจะมีบ้านพักหรือว่าห้องเช่าไหมครับ
น้อง ลองไปดูข้างหน้าได้เลย เดินตรงไปก็เจอแล้วแถวเนี้ย บ้านเช่าเยอะแยะ
ขอบคุณมากครับ
あれ辛い？
ปลาร้า
パラパラ。
Yeah.
パラは、 spicy spicy？
ใช่
本当？
เดี๋ยวทามกับน้ำนะฝากดูเรื่องความสะอาดของโรงงานหน่อยสินะพวกกวาดพื้นอะไรเงี้ยนะครับนะแล้วก็ดูเรื่องพนักงานเราด้วยความปลอดภัยนะครับบวกอุปกรณ์ต่างๆนะโอเคปะ ไปทำงานไป
สวัสดีครับพี่หนึ่ง
อ้าวสวัสดีเดฟ เออวันนี้เดฟฝากดูพวกเครื่องจักรด้วยนะ ถ้ามันเกิดปัญหาอะไรอ่ะ ต้องซ่อมให้มันเสร็จให้ไวที่สุด เพราะมันมีผลกระทบกับฝ่ายอื่นนะครับ พี่เข้างานกลางคืน พี่เข้างานช่วงเย็นๆ ถ้ามีอะไรสงสัยถามพี่ได้เลยนะ
ได้เลยครับ
โอเคงั้นพี่กลับบ้านก่อน โอเค ดีครับ ใช่ไหมไอ้ต้นอยู่โรงกลึงอ่ะไอ้ต้นโรงกลึงโดนเมียตีไว้ไล่ตีหัวแตกเลย
โอ้โหหัวแตกเลยเหรอ
วิ่งหนีเมียถ้าเข้ามาในโรงงานโอ้โห
หัวแตกเลย
แตกเลยโอ้วิ่งมา
ทำอะไรอยู่เนี่ยคุยอะไรกันอยู่อ่ะโอ้โหไม่ชวนผมเลย
มานั่งด้วยกันเลยมา
เฮ้ยพี่นี่เพื่อนผมเป็นไงบ้างเหมือนที่ผมบอกเลยนะ
เออใช้ได้เลยว่ะ เฮ้ยอยู่พี่นานๆนะ
โหย้ายผมไปไหนได้พี่งานเดี๋ยวนี้ก็หายากอยู่นี่แหละไม่ไปไหนหรอก
ให้มันจริงอย่างที่พูดเถอะ
เดฟ พักแถวไหนวะ
ก็ไม่ไกลจากนี่มากเลยพี่ก็เลยโรงเรียนไปนิดหน่อยอ่ะบ้านเลขที่72อ่ะ
บ้านที่72ต้องผ่านโรงเรียนไหม
ใช่พี่ ทำไม
เดฟบอกพี่ตรงๆนะ เดฟกลัวผีไหม
ก็ มีบ้างนะพี่แต่ก็ไม่ได้อะไรขนาดนั้นอะ ทำไมอ่ะ
งั้นพี่มีเรื่องอะไรจะเล่าให้ฟัง แต่พี่ขออย่างหนึ่งนะ ถ้าเดฟฟังแล้วอะ ถ้าเลี่ยงได้ อย่าเดินผ่านโรงเรียน เรื่องอะ มันเกิดขึ้นเมื่อ2 ปีก่อน
อ่ะ เอาอะไรอ่ะ
น้ำหิวน้ำจะกินน้ำนู่น หิวน้ำ
อ่ะ
ไม่มีเงิน
เออ เอาไปเถอะ
ขอบคุณค่ะ
ไอ้น้ำเอ้ย แอะ ครั้งที่แล้วก็เอาไปแล้วนะไม่ต้องเลย
ขอบคุณค่ะ
ไอ้น้ำเอ้ย อ้าวสวัสดีค่ะผอ.
สวัสดีครับป้า
เลิกงานแล้วเหรอคะวันนี้เอาอะไรดีคะ
เลิกงานแล้วครับผมเอา น้ำส้มขวดหนึ่งครับ
ได้จ้า
นี่จ้ะ
เอานี้ด้วยครับเท่าไหร่ครับ
25 บาทจ้ะ
อ่ะนี่ ไม่ต้องทอนนะครับ
อุ๊ยขอบคุณค่ะผอ.ผอ.นี่ใจบุญที่สุดเลยค่ะ
ไม่หรอกครับถือว่าช่วยๆกันนะ
ดูมันดิ มาอีกแล้ว
มึงก็อย่าเอาอะไรให้มันกินเดี๋ยวมันเคยตัวเอา
เออกูละสงสารแม่มันจริงๆเลยมีลูกป่วยแบบนี้เนี่ย
ผอ.จ้าผอ.
ครับป้า
อ้าวผอ.ยังไม่กลับบ้านอีกเหรอคะ
พอดีผมลืมของไว้ในโรงเรียนนะครับ
อ๋องั้นผอ.เอาลูกชิ้นป้าไปกินก่อนป้าให้จ้า
เดี๋ยวเอาส้มตำไปด้วยเดี๋ยวป้าทำให้รอแป๊บหนึ่งนะ
ไม่เป็นไรครับแม่คุณป้านี่น่ารักจังเลยนะครับ
แหมผอ.แล้วก็
เอาไปเถอะค่ะผอ.ช่วยพวกป้าๆไว้เยอะแล้ว
ขอบคุณมากครับถ้าอย่างนั้นอ่ะเดี๋ยวพรุ่งนี้ผมมาทานนะครับวันนี้ผมขอตัวไปทำธุระก่อนครับ
ได้จ้า
โยกเยก โยกเยก โยกเยก
น้ำ ขนมผอ.ซื้อมาฝาก
ขอบคุณค่ะ
น้ำมาเล่นคนเดียวอีกแล้วไม่เหงาเหรอ
ไม่เหงา
มาเล่นตรงนี้ เดี๋ยวยุงกัดเอานะไปเล่นที่ห้องผอ.ไหม ที่นั่นอ่ะของเล่นเต็มเลย
ไม่เอาจะกลับบ้าน จะกลับบ้าน
ผอ.ขอโทษผอ.แค่เป็นห่วงเฉยๆนะกลัวผอ.เหรอ ถ้าอย่างนั้นอ่ะไปช่วยผอ.เก็บของที่ห้องได้ไหม ถ้าหากว่าน้ำไปช่วยงานผอ.นะ แม่น้ำอ่ะจะภูมิใจมากๆเลยนะ
อาชน
เป็นยังไง
อุ๊ย
ฝีมือเผาปลาฉันอร่อยไหม
ใช้ได้เลยฝีมือดีว่ะ
มันทำ ไอ้ผอมันดึงเสื้อหนู หนูเจ็บ
มึงจะบ้าเหรอมึงเอาอะไรมาพูดมึงพูดแบบนี้เขาเสียหายนะ
มันทำหนู
มึงสิบ้า
ใครเขาจะเชื่อมึง
จริงๆมันทำ
ทุกคนอย่าไปถือสามันเลยมันบ้า ไปมึงรีบไปเลยมึงรีบไปเลยเร็วๆ ไปเลยมึงรีบไปเลย โอ๊ยกินต่อเหอะ
ยังไม่ไปอีก
ไปไป
บ้าน
ชน กำลังอร่อยเลย
น้ำ น้ำ น้ำไปกินข้าวลูก
ไม่หิว
ตามใจ ถ้าจะกินก็ไปตักเอาเองนะแม่จะครอบกับข้าวไว้ให้ ป้าใจฐานถุงนึงจ้ะ
นั่นไงมาแล้วไอ้นก
มีเรื่องอะไรเหรอ สวัสดีจ้าผอ.
สวัสดีจ้ะ
มึงเลี้ยงลูกภาษาอะไร ให้ลูกเที่ยวไปบอกชาวบ้านชาวเมืองว่าเนี่ยโดนผอ.ข่มขืนผอ.เขาเสียชื่อเสียงหมด มึงดูแลลูกมึงดีๆด้วย
ป้าขอโทษผอ.ป้าขอโทษจริงๆจ้ะ ป้าไม่รู้จริงๆเลยว่าลูกป้าเนี่ยจะสร้างเรื่องได้ขนาดนี้
ไม่เป็นไรครับป้าผมเข้าใจผมก็ไม่ได้ถือสาอะไรน้ำมันหรอก
มึงไปบอกพวกชาวบ้านชาวช่องเขาใช่ไหม ว่าผอ.เขาข่มขืนมึง
แม่เชื่อมันข่มขืนจริงๆหนูมันข่มขืนหนูจริงๆ
ทำไมมึงถึงเป็นคนขี้โกหกแบบนี้มึงรู้ไหมว่ากูเดือดร้อนขนาดไหนแค่มึงปัญญาอ่อนเนี่ยกูก็อายชาวบ้านก็จะแย่อยู่แล้วฮะ มึงเนี่ยนะทำเรื่องให้กูไม่เว้นแต่ละวันเลย วันหลังนะมึงอย่ามาพูดอะไรแบบนี้อีกเข้าใจไหมฮะเข้าใจไหมเข้าใจไหม
เจ็บ ตาย จะไปตาย
อ้าว ไงละมึง สภาพ จะมาเอาขนมอีกอะสิ
ตาย จะไปตาย ตาย ตาย
จะมาตรงมาตายอะไรไร้สาระมึงอะบ้า
แม่ไม่รักแล้วแม่ไม่รักหนูแล้วไม่มีใครรักหนูเลยไม่มีใครรักเลย
เอ้ย แนะไม่ต้องเลยไป ไปเลยไปเลยมาทางไหนก็ไปทางนั้นไปเดินไปเลย ยังอีก
น้ำ น้ำมากินข้าวลูก น้ำ ลูก น้ำทำไมทำแบบนี้ล่ะลูก น้ำ น้ำ น้ำ
เนี่ย สดๆเลยเมื่อคืนเนี่ย
จริงเหรอวะ หรือว่าผอ.เป็นคนทำจริง
เป็นไปไม่ได้ มันน่ะบ้าอยู่แล้ว ถ้ามันทำตัวเองก็ไม่แปลกหรอก
เออว่ะ หรือว่าแม่งเพี้ยนไปเอง
สมควรแล้ว สร้างแต่ความเดือดร้อนให้เขาไปทั่ว
ป้ามันทำหนู
โอ้ย
เป็นที่เลื่องลือกันว่า ผีน้ำอะ เฮี้ยนมาก ถ้าไงเดฟอะ อย่าเดินผ่านโรงเรียนนั้นอะเด็ดขาด
พี่ มันเลี่ยงไม่ได้ดิ จะให้ไปอีกทางนึงมันก็ไกลอ่ะแล้วนี่ผมย้ายมาอยู่ใหม่รถก็ไม่มี
งั้นเดฟต้องระวังตัวเองดีๆ พี่เป็นห่วง
แล้วผมต้องทำไงพี่ โทษครับ